นับวันที่จะเลอะเลอะเทอะเทอะนับวันที่จะจืดจางไป ในความเคารพ ในธรรมในวินัยในพระพุทธเจ้ามีแต่เปรตมีแต่ผีมันเต็มโลกเต็มสงสารจะว่าไง พอเราพูดก็บอกว่าเราด่าหมู่ด่าพวกหลวงปู่ไม่ได้ด่าหมู่ด่าพวกที่มีศีลเสมอกัน พระต้องมีศีลเสมอกัน ถ้าพระรูปไหนไม่มีศีลเสมอกันก็แสดงว่าไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะไม่ใช่เหรอ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติให้แสดงอาบัติเพื่อต้องการให้ศีลเสมอกัน หรือจะเอายังไงมาหรือจะเอายังไงมาสอนกันเอาอะไรมาค้านลูกพระรูปนี้ นั่นความเป็นจริง เราพูดขึ้นนี่ผสมเหตุสมผล แต่นี่มีแต่เปรตมีแต่ผีทั้งนั้นเลย ทูลเกล้าถวายกันซะโอ้ย สัญชัยปริพาชก อาจารย์ของภาษาลีบุตรอาจารย์โมคคัลลา เห็นไหมล่ะ คนโง่กับคนฉลาด อย่างไหนมีมากกว่ากัน คนฉลาดมีน้อยนิดขอรับ คนโง่มีมาก พวกฉลาดไปหาสมณะโคดมพุทธเจ้าเถิด แล้วจะหากินกับคนโง่ๆนี่แหละเห็นไหมล่ะธาตุมันเข้ากัน โมคคัลลาสารีบุตรก็ไม่ยอมที่ก็ไปกราบพระพุทธเจ้านั่น ธาตุดีเสมอกันได้ธาตุดี ธาตุเลวเสมอกันได้ธาตุเลว หรือจะเอายังไงมาค้านกันเอาอะไรมาค้านกันทำวินัยมีนี่ เราไม่ทกทานหรอก จะขุดดินดายาจะจับจ่ายใช้สอยเงินทองจะพากัน ทำลายศาสนาทำเครื่องรางของขลังขายเทศเตเทศเสียงมีโทรศัพท์แนบหูหากิ๊กหาก๊อกก็ทำไป แต่ หลวงปู่ไม่ทำด้วย หลวงปู่ถือว่าพวกเธอไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะ พวกเธอเป็นมหาโจรปล้นศาสนา ผู้ที่ไปกราบไปไหว้ก็ธาตุเสมอกันแต่ธาตุเลว ทำลายศาสนาร่วมกัน มหาเวจีนรกมันเต็มไม่เป็นนางลูกนะ นรกแต่ละขุมแต่ละขุมนี่สุดขอบจักรวาลโน่นเห็นหรือยังล่ะพระรูปนี้เห็นมาแล้วไปเที่ยวมาแล้วจนขอท่านพญายมมาบวช แต่ภาวนาไม่ถึงภาวนาไม่เห็น เอาแต่ตำรับตำราเอาแต่ทิฏฐิมานะตัวเองมาพูดมันจะเห็นอะไรล่ะมันจะเห็นเปรตเห็นผีเท่านั้นแหละ เห็นแต่เปรตเตผีเอาแต่เปรตเตผีมาครอบงำพุทธศาสนา ไอ้พวกเราพระดีวัสวิกาดีนี่ อยู่ไหนล่ะรวมตัวกันที หรือว่าธาตุดีมีน้อยนิดถึงจะมีน้อยนิด ก็คือธาตุดี ทองคำก็คือทองคำนะลูกนะเพชรก็คือเพชรทองคำน้ำเอกเพชรน้ำเอก เสมอกันโดยธรรมเสมอกันโดยธรรม